สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ ในตอนแรกนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการยูเนียนนะคะ แล้วก็การ intersection นะคะ ยูเนียนนะคะก็จะมีนิยามว่าเซต A ยูเนียนกับเซต B คือเซตซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกของเซต A หรือเซต B หรือทั้งเซต A และเซต B เราอาจจะเรียก การยูเนียนนะคะว่าเป็นการรวมเซตนะคะ สัญลักษณ์ของการยูเนียนกันนะคะ ดังนี้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ A union B นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ ประกอบไปด้วย สมาชิกนะคะ ภายในเซตก็คือมี 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ เซต A นะคะ ประกอบไปด้วย สมาชิกในเซตก็จะมี 1 2 3 นะคะ ส่วนเซต B ก็จะมีสมาชิกในเซตก็คือมี 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ A union B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากที่เรากล่าวมานะคะ การยูเนียนนะคะก็คือการรวมเซต เพราะฉะนั้น A union B ก็คือเราจะเอาทั้งเซต A แล้วก็เซต B มารวมกันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเซตของ 1 2 3 นะคะ เซต B มี 3 4 5 นะคะ 3 เรามีแล้วเราก็จะเป็น 4 5 นะคะ เราก็สามารถเขียนเป็นแผนภาพนะคะของการยูเนียนนะคะได้ ดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราแรงเงาทั้งเซต A นะคะ แล้วก็เซต B นะคะ ส่วนการ intersection นะคะ intersection ก็จะมีนิยามคือเซต A intersection กับเซต B คือเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นสมาชิกของเซต A และเซต B นะคะ สมาชิกที่ประกอบไปด้วย ทั้งเซต A และก็เซต B นะคะ เราก็จะเรียกง่ายๆว่า เป็นการที่เรานำตัวที่ซ้ำกันนะคะนำตัวที่ซ้ำกัน เราก็สามารถเขียนการ intersection ได้ดังนี้นะคะ สัญลักษณ์ดังนี้นะคะ A intersection กับ B นะคะ จะเรียกสั้นๆว่า A intersect กับ B ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ U นะคะ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ ประกอบไปด้วย เซตที่มีสมาชิกคือ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ ส่วน A เป็นเซตที่มีสมาชิกคือ 1 2 และก็ 3 ส่วน B มีสมาชิกก็คือ 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ A intersection กับ B นะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ไปดูตัวที่ซ้ำกันของเซต A แล้วก็เซต B นะคะ จะเห็นว่าตัวที่ซ้ำกันนะคะก็คือ 3 นะคะ แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้น A intersect B นะคะ ก็จะเป็นเซตของ 3 นะคะ หรือเซตที่ประกอบไปด้วยสมาชิกก็คือ 3 นั่นเองค่ะ ก็จะเขียนเป็นแผนภาพของการดำเนินการระหว่างการ intersection นะคะ intersect A ขออภัยค่ะ intersection ของ A กับ B นะคะ หรือว่า A intersect B ได้ดังภาพนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนที่แรงเงานะคะ ก็จะมีแค่ส่วนร่วมนะคะ ส่วนที่ซ้ำกันของ A และ B นะคะสำหรับการดำเนินการของการ union แล้วก็ intersection นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกทักษะนะคะ